กราบสวัสดีครับผมวายควันหอมวันนี้เรามาอยู่กับช่างอามอีกแล้ว
เหมือนไม่มีที่อะไรทำกันเนาะ
เรา เราวันนี้เรามาเพชรเกษมท่านผู้ชมเพชรเกษมนะครับคือมาแก้งานของช่างอามเขานี่แหละ rc rc เหมือนเดิมแต่แต่ไม่ใช่คันเดิมนะไอ้เป็นคันใหม่คือคันเนี้ยเข้ามาโดยไม่บอกไม่กล่าวแล้วทีเนี้ยวันเนี้ยวันเนี้ยคือกูไม่ตั้งใจมานี่นะเว้ยกูเอาแลนเซอร์กูมาซ่อมเอามาติดแต่เว้ยทีเนี้ยไปไปมาอาร์แม่งชวนกูมาเนี่ยบอกพี่เราไปเพชรเกษมกันไหมพี่ไปเพชรเกษมมาขับรถให้ผมเงี้ยโอ้ยเหี้ยกูก็ว่าแค่จะเอารถมาซ่อมนะเว้ยไปไปมากูได้มานี่ได้ไงก็ไม่รู้เนี่ย
เขาเรียก ได้ได้ได้คนขับรถได้คนขับรถ
เออเหี้ย ทีแรกจะเอา X-Max มาละเอามอไซค์มาไม่เอามาละ
ฝนแม่งตกไอ้สัส
ฝนแม่งตก เนี่ยอันเนี้ยเราจะรอดกันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะท่านผู้ชม นะครับเดี๋ยวไปดู rc rc ก็อาการอะไรคลัตช์ใช่ไหม
อาการคือกดคลัตช์แล้วมันไม่มีระยะคลัตช์มันเป็นเกียร์เลย
อ๋ออะไรตัวเอาตัวนั้นมาป่ะ
เอามาเอามาตัวตั้งคลัตช์อยู่นี่
อ๋อ เดี๋ยวไปดูกันท่านผู้ชมว่ามันเป็นที่อะไรนะครับ แหมกูก็แค่เอารถมาซ่อมได้มานี่ได้ไงก็ไม่รู้เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยเพชรเกษมเห็นไหม
เกษมห้าสิบ
ได้มานี่ได้ไงก็ไม่รู้ไปท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูรถกัน อ่านี่ท่านผู้ชม rc เจ้าปัญหาของเราวันนี้นะครับ ไหนระยะมันไม่มีเลยเหรอ
เนี่ยมันประมาณนี้นิดนึงอ่ะนะมันเหลือแค่เนี้ย
เออเนาะ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวแกะหัวคลัตช์ดูก่อน
น้อย ห้อยเลย ห้อยไปเลย
มันหลุดเลยพี่ อือหมุนได้เลยหมุนได้เลย ก็ไม่เห็นมีอะไรอ่ะพี่ ก็ไม่เห็นเป็นไรแล้วพี่ เราตั้งคันยังอยู่ดีแต่เกลียวเกลียวมันล้มอีกอ่ะ
ล้มเหรอ
อ่าเนี่ยมันมันงอเห็นป่ะพี่เห็นป่ะน็อตมันงอ
เออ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 เกียร์มันงอนี่หว่า
น็อตมันงอไม่ใช่เกลียวตัวแม่งไม่ดีเหรอพี่ เกลียวอะไรเนี้ย
มันงอไปเลยเนาะ
ใช่ ครับยืมครีมล็อกหน่อยพี่หนีบอันนี้ออก แล้วใส่อันใหม่เข้า
ไหนไหนไหนให้กล้องดูหน่อย นี่ท่านผู้ชมมันดูเอององอนะครับ เห็นไหม อ้าวอามมาแล้วมาแล้ว
คลัตช์ไม่หลุดนะ
ในนี้เกียร์ยังดีเหรอ อืมอืมอืมใช่
เกียวนั้นยังดีกว่าเลย ใช่
แพ้ก็ต้องจบแล้วล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายไว้ก่อน ไอ้ไอ้เหี้ยแตงกวาแม่งบอกว่าของแท้แม่งต้องเป็นกล่องน้ำเงินเหี้ยแล้ว
อันนี้ก็ทำการใส่ของแท้เจแปนเข้าไปนะครับ
อย่างของแท้มันต้องเอาไขควงแบนหมุนได้อย่างนี้ดิ
มันจะลื่นอย่างนี้ใช่ไหม
ของเทียมแม่งใส่ต้องใช้ไขควงแบนเล็ก ตัว
อ๋ออันนี้ของของแท้จะยาวระยะตั้งเยอะ
นะ นี่ขนาดยาว
ๆนะหัวนี่โผล่มาเลยนะ
เออของเทียมแม่งแทบไม่โผล่เลย เช็คน้ำมัน ใส่อันนี้ด้วยไอ้ตัวปัญหาเลย หมุนตรงนี้ เสียแล้วเนี่ยคันนี้ไอ้เหี้ยถอดจนจะหลับตาใส่ได้แล้ว
<laughs> จะเหมือน วี อาร์ อยู่แล้ว
เออ แต่ว่า วี อาร์ ทำบ่อยๆนะไม่ทำคันนี้บ่อยกว่าอีก
<laughs>
ฟังง่ายน่าจะรูดแล้ว
โอเคโอเค
ได้ได้ เอาสูตรของมันอะไม่ต้องฝืน ไอ้
เงียบขึ้นเยอะ ยังไงพี่
แต่ลองลองแต่ลองใช้ไปก่อน
อ่าได้ได้พี่
ลองดูไปก่อน
ไม่อื้อหรอก
ผมยังไม่ขึ้นเลย
เอา
เอาท่อก่อน ลมออกอะ
ตอนนี้เราจบงานไปแล้วผู้ชมจบงานกับ rc นะครับงานแก้ช่างอามนี่แหละกูมาขับรถให้เนี่ยไม่มีอะไรนะฮะ ก็เนื่องจากว่าไอตัวอะไรนะตัวดันคลัตช์ใช่ไหม
ตัวตั้งคลัตช์มันเป็นของเทียม
อ่าตัวตั้งคลัตช์เป็นตัวของเทียมมันเท่าไหร่สี่สิบห้าบาท
สี่สิบห้าบาท
ราคาสี่สิบห้าบาทนะครับของแท้เท่าไหร่สองร้อยห้าสิบ
สองสองร้อยห้าสิบแท้ญี่ปุ่น
ของ อ่าแท้ญี่ปุ่นแท้ญี่ปุ่นนะครับสองร้อยห้าสิบจัดไปก็น่าจะจบอ่ะก็เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าถ้าเห็นผมมานี่อีกก็คือนั่นแหละมันก็ยังไม่จบถ้าเห็นนะถ้าไม่เห็นก็คือมันจบไปแล้วนะฮะ ก็ตอนนี้เราก็แบกเครื่องมือเตรียมตัวจะกลับบ้านนะครับโอเคท่านผู้ชมคลิปนี้มีแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าลากันไปก่อน
บายบายจ้า
ของกูของกูของกูบ๊ายบาย